ขอเสียงวัยรุ่นชอบกินหมากฝรั่งหน่อยแล้ว เราจะมาเหมาหมากฝรั่งหนึ่งหมื่นชิ้น เราจะมาผสมหมากฝรั่งหนึ่งหมื่นชิ้นให้กลายเป็นหมากฝรั่งในฝันในวัยเด็กของพวกเรานะครับทุกคนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยจะออกมาเป็นยังไงไปลุยกันเลยพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายอากงอาม่าอาหมงอาหมวยว้าว
อะไร
เฮ้ย โอ้ยเหนียว ลูกสมุนของข้าทั้งหลาย
ใช่
ตอนนี้นะครับผมมาดูนี่ฮะขนมนี่หมากฝรั่งของเราแบบโอ้
โอ้โห
หลายหลายแห้งหลาย
หลายแห้งหลายอู้มันหลายแห้งหลายครั้งนะครับทุกคนนะ
เยอะมาก เออ
จ้า มาด้วยเหรอ
หนูอยากเป่าลูกโป่งด้วย
โอเคก็ได้ค่ะเอาไปอันหนึ่งนะคะอันนั้นผมก็เอาอันหนึ่งอ่ะ ขอบคุณป๊าป๊านะคะที่ให้หมากฝรั่งพวกหนูพอใจแล้วค่ะไม่กลัวแล้วค่ะ
จะเคี้ยวทั้งคืนเลยค่ะ
เฮ้ย
ดินแดนสวรรค์ของพวกเรา
ดูดูอันนี้มันจะแกะทีละอัน
ใช่เพราะว่าเราจะต้องปั้นมาให้มันเป็นก้อนใหญ่
ใช่
โอ้ก็ดีใหญ่เลยเหรอ
ๆ ใช่
โอ้
แล้วแต่ว่าแกะหมากฝรั่งออกหมดนี่ก่อนนะครับเยอะมากเลยอ่ะ
หยาบเลย
เริ่มลุย
ไป
ใกล้ช่วงเจแล้วทุกคนอย่าลืมมาเพิ่มแต้มบุญกันหน่อยนะครับผมกับสแน็คแจ็คขนมดีของคนดีนะครับผมนี่สแน็คแจ็ครสเห็ดหอมชิตาเกะหอมมากอร่อยแล้วก็เคี้ยวมันมากๆนะครับทุกคน ก็อีกหนึ่งรสชาตินะครับผมสแน็คแจ็ครสโนริวาซาบิเพิ่มสาหร่ายอร่อยจี๊ดจ๊าดมากๆรสชาตินี้ผมชอบมากๆสาหร่ายนะครับดูดูดูเห็นไหม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
นี่ครับผมนอกจากได้บุญแล้วนะครับผมยังได้สาหร่ายเพิ่มมาด้วย โอ้ยหิวข้าวแซ่บทั้งสองรสชาตินะครับนอกจากจะช่วยเพิ่มสีสันในการใช้ชีวิตของเราในช่วงเจนี้แล้วนะครับผมยังให้โปรตีนและธาตุแล้วก็วิตามินจากถั่วลันเตาแท้ๆถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็อย่าลืมไปหาลองกินกันนะครับทุกคนหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยเพื่อนๆอย่าลืมมาเพิ่มแต้มบุญเจปีนี้กันนะครับโอเคเรากินสแน็คแจ็คเสร็จแล้วนะครับผมได้บุญแล้วจะไปทำมันฝรั่งกัน เดินเข้ามาลูกมาหาป๊าป๊าเร็วเดินมานี่เร็ว เดินมา ท่านมาป๊าป๊ามา นั่งรอนะนั่งลง ลง
ห้าทุ่มสามนาที
เดี๋ยวต้องพักผ่อนกันหน่อยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อกันเนี่ยผมจะลองเทลงมาให้ดูได้แค่นี้ ได้แค่นี้แหละเนี่ยเนี่ยได้แค่นี้เลย
โอ้โห เยอะอยู่นะรวมกันนะ
ได้เหมือนเลโก้เหมือนโดมิโนเลยเพื่อน ไอ้อันนี้เนี่ยมันจะให้ความหวานนะครับแล้วก็ความนุ่มตัวนี้เนี่ยจะให้ความเหนียวแล้วก็ความที่มันจะแบบ balance ให้มันไม่หวานมากไอ้พวกรสชาติพวกนี้มันจืดกว่าพอมัน mix กันเนี่ยมันจะมีความยืดหยุ่นมันจะมีความหนานุ่มนะครับยืดหยุ่นแล้วเราก็สามารถยืดได้เหมือนชีสยาวๆนะครับผม ดูโอ้ป๊าป๊านะ โง่ป๊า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 จะทำอะไรให้ดู อยากกินหมากฝรั่งเป็นเด็กอยู่นะฟันผุเอาไง ถ้าฟันผุไปอุดฟันนะ หืม เฮ้ย เกินไปเปล่าจอดลูกโป่งกันอย่างเงี้ยเกินไปเปล่า วันนี้เนี่ยเราจะทำเมนูหนึ่งก่อนที่เราจะทำหมากฝรั่งยักษ์กันนั่นก็คือ
ได้ เบอร์เกอร์
ถูกต้องอันนี้คือวัตถุดิบเรานะครับผมพี่เมย์ถือกระทะไว้
ได้
สีน้ำตาลเนี่ยจะเป็นเนื้อสีส้มเนี่ยจะเป็นขนมปังนี่แล้วก็มีสีเขียวที่เป็นผัก
แดงที่เป็นมะเขือเทศ
นี่
ปิ้ง
โอเคตอนนี้เราก็ได้วัตถุดิบของเราเรียบร้อยแล้วครับผมในการทำเบอร์เกอร์
เย้
เรามีสีผสมอาหารนะครับผมมีสีเหลืองไข่สีส้มสีแดงแล้วก็สีเขียวนะครับเพื่อเอาไว้มาทำผักทำมะเขือเทศนะครับแล้วก็ทำขนมปังนะครับแล้วก็เนื้อเนี่ยเดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าสีเหลืองไข่จะใช้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราจะทำการบดกันก่อนแบบนี้นะฮะอ่ะพี่เมย์บดไปนะ
ได้
หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมีไดแบบนี้นะครับทุกคนเพื่อที่ทำให้ความร้อนเนี่ยทำให้หมากฝรั่งเนี่ยมันนุ่มขึ้นแล้วก็ mix กันง่ายขึ้นนะครับทุกคนนะอ่า
โอ๊ย หัวทอง
บอสนี่คือผู้ช่วยเชฟที่จบจากอิตาลี
โอ้
บอสหน้าที่บอสใหญ่หลวงมากดีๆนะตั้งใจนะมันอาจจะผิดพลาดได้เอา
ไม่ต้องห่วง ผมเรียนมายี่สิบกว่าปี
เอานิ้วโป้งกดหมากฝรั่งให้แบน
โอ้โห
มันยากมากนะมีมีสมาธิลองดูลองให้คนดูก่อนเฮ้ยบอส
จริงเหรอ
บอสทำได้
ผมบอกแล้วผมเรียนมายี่สิบกว่าปี
ได้บอสทำได้หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะใส่วัตถุดิบนะครับผมที่แบนแล้วนะลงกระทะเรียบร้อยเปิดไฟเลย
ได้
เออจุดไฟมาจุดไฟมา
โอ้โห
เดี๋ยวเราจะรอให้หมากฝรั่งนะครับผมเริ่มอ่อนเมื่อไหร่เราจะจับ mix กันเลย กลิ่นหอมมากๆนะครับตอนนี้
ส้มมาก
มา ได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวดูนะฮะทุกคน
พยายามเลย
โอ้
ขยำ
นุ่มไหม
นุ่มเลยอ่ะ
ง่ายแล้ว ดูดิดูดิ
โอ้นิ่มติดกันแล้วอ่ะ
เฮ้ย
โอเคครับผมตอนนี้เนื้อแป้งขนมปังได้ประมาณนี้ครับเพื่อนๆนี่เอาขนมปังนะครับผมผสมกับสีผสมอาหารสีส้มเลย
โอ้โห โอ้โห โอ้โหพี่เมย์ดีกว่าเดี๋ยวมันจะเป็นสีส้มส้ม
อ่ะ อ่ะได้ได้ โอ
โอ้
โอเคประมาณนี้ครับผม
โอ้โหประมาณสิบห้าหยดเลยเมื่อกี้น่ะ
โอ้โหตอนนี้เนี่ยส้มมากๆนะครับเพื่อนๆส้มจี๊ดตอนนี้เดี๋ยวเราลองยืดกันออกมาดูนะครับเพื่อนๆว่า
จี๊ดเลยอ่ะ
เชฟอูมาเองเชฟอูมาเอง เอาล่ะครับเริ่มกลมแล้วนี่
ได้แล้ว
ขนม
ขนมปังแฮมเบอร์เกอร์ว่ะ
ได้แล้ว
เก่งจังเล
เฮ้ย
ย
เก่งไหม
เก่งมากเลยเราไม่ได้
ตอนนี้เราก็ได้ขนมปังแฮมเบอร์เกอร์มาแล้วประกบข้างบนข้างล่างขาดไส้ไป
เฮ้
เฮ้ย
ทำกัน นี่ครับ
ขนมปังชั้นล่าง
นี่ขนมปังชั้นล่างนะครับทุกคนแล้วก็มะเขือเทศไปก่อนนี่
โอ้โห โอ้มะเขือเทศก่อนเลยเหรอ
โบ๊ะลงไป
นี่พี่เบลดูโอ้โห
เออ
โอ้ยเนื้อเนื้อเนื้อ
เนื้อ เนื้อก้อนเบลเลอร์เลย
คือแบบเป็นหมูบดชั้นดีเลยอ่ะ
ใช่ใช่
โอ้โหนี่ครับ
โอ้โห
บอส มึงทำเนื้อใหญ่ไปว่ะพี่ว่า
เอาเฮ้ยพอดีกับ
ขาดทุนนะนี่เพื่อสุขภาพ
อะไรบล็อกโคลี่
อันนี้ โอ้โหใครบอกกินหมากฝรั่งสุขภาพไม่ดีไม่ได้นะครับเนี่
ฮะ ฮะ
เออครบห้าหมู่
ย โอเคพี่เมย์มามะเขือเทศ
มะเขือเทศลงไป
นี
อุ้ยเบอร์เกอร์มันแบบสุด
่
เฮ้ย
ยอดอะครับเพื่อนๆ
ปิดเลย
โอ้โห
เฮ้ย
สุดยอด
ที่จริงมันต้องมีเม็ดงาด้วยอะ
อ่ะ
เออใช่
อ้าว
แต่เราไม่มีหมากฝรั่งสีขาวโอ้ยนี่ไงเม็ดงาเม็ดงา
ไม่ทันแล้วอ่ะ เออ
เม็ดงา
เหมือนไอ้ขนมเยลลี่นั้นเลยอ่ะ
เออ เออนี่แหละเม็ดงาเนี่ยเห็นไหมเรามีเม็ดงาข้างบนนะครับเพื่อนๆแล้วก็ชั้นต่อมาเนี่ยเป็นนี่
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
แล้วก็มีผักนะครับแล้วก็เป็นเนื้อนะครับทุกคน
อ๋อ
ประมาณนี้
เฮ้ย
โอ้
ฮ่าเช้าแล้วหิวข้าวจังเลยแวะกินเบรคฟาสต์กันนิดนึงแล้วกัน
เฮ้ย อาหารเช้าอ่ะ
น้ำส้ม
อ่าสดชื่น
เออ
แฮมเบอร์เกอร์ว้าวสีสันมันช่างน่ากินเลยเริ่มต้นวันใหม่ด้วยแฮมเบอร์เกอร์สิครับ
โอ้โห
ใหญ่กว่าปาก
โอ้โห
ใหญ่กว่าปาก
กัดเข้าไปได้ยังไง
อืม โหมีเหมือนมี
โอ้ยืดด้วย โอ้โหเป็นไงฮะรสชาติเนื้อ
โอ้ยร้านนี้ทำหวานมาก
ติดหวานเหรอ
พลาดไม่ได้ บอสจะพลาดอะไรแบบนี้ไม่ได้นะ
อ๋อเหรอ
เอาแบบคำใหญ่ๆเหมือนพี่นะบอสใหญ่เอาให้พี่ผิดหวัง
โอ้โห
โอ้โห
จะไม่กล้ากินมาพี่อู๋เลย
สามสองหนึ่งกอบอสสวยบอส ทำไมทำไมมันได้วะมันยืดอร่อยมากดูดูโอ้ยถึงนี่เลยวะ
โอ้ โห
โอ้ยสุดยอดสุดยอดวะ
อืม
เบอร์เกอร์เราเริ่มไปแล้ว เบาก็ได้เบาๆก็ชอบเอา
เหล็กมันติดเบอร์เกอร์
ได้ไหมได้ไหมเออเออ เบอร์เกอร์เป็นยังไง
เบอร์เกอร์หวานมาก
หวานมาก
รสชาติให้ห้าความหวานให้ร้อยเลยตอนนี้
เห็นแต่ลูกค้าที่มารอกินตั้งแต่เช้า
โอ้ไม่ได้
หนูคิดว่าหนูกินขนมแบบนี้ได้ไหมมันถูกไหมป๊าป๊าบอกแล้วไม่ได้เนาะ โอเคไม่ได้ก็ไม่ได้ต่อไปเมนูที่ผมอยากจะ represent ร้านนี้เนี่ยเขาขึ้นชื่อว่า หมากฝรั่งยักษ์ใหญ่ที่สุดในโลก
เฮ้ย
ใหญ่ขนาดไหน
ประมาณนี้เลยอ่ะ
โอ้โห
เคี้ยวกันได้กินอ่ะเป็นร้อยคนขึ้นรถมา
ไป
โอเค
ปุยปุย
บอสมา
ไป
เชฟครับผมสั่งหมากฝรั่งชุดใหญ่ได้ยังครับเชฟ
ได้แล้วครับผม
โอ้เดี๋ยวเชิญเลยครับเชฟจัด
นี่ครับผม
โห
ผมบอกเลยเชฟนี่กล้ามขึ้นตอนเนี้ย
ใหญ่มาก
โคตรใหญ่ very big size นะครับเพื่อนๆดูเมนูอาหารของเราในวันนี้ครับเพื่อนๆผมให้ดู
กินมาก
สีเป็นแบบว่า pastel colorful มากเลยนะครับเพื่อน
มันเหมือนไอติมเรนโบว์อ่ะ
จะกินยังยกยกเลย
ๆเอาหนึ่ง สองสามเอากระทะเอาไป
ครับ
มันติดมันติดไอ้
โอเคเดี๋ยวเราลองมาลองชิมกันหน่อยดีกว่า
โอ้
กัดพร้อมกันเลยเหรอ
ใช
กัด่เลย
โอเค
อืม อืม โอ้โห กินเมื่อไหร่จะหมดล่ะครับคุณบอส
กัดไปตั้งเยอะได้คำเล็กนิดเดียวอ่ะหวานกว่านี้เยอะ
เดี๋ยวผมจะให้ดูไส้ข้างในนะครับ
โอ้
หนาโคตรหนา
ออกยังไงวะเนี่ย
หนาวมาก
แต่ว่าผมไม่แน่ใจมันจะเหนียวอยู่หรือเปล่านะครับแต่ลองดูความยืดหยุ่นก่อนโอ้เหนียวอยู่เหนียวอยู่
โอ้
เหนียว
เนี่ยมันยังเป็นใยๆอยู่เลยนะ
ยืดเลยอ่ะ
เออเป็นใยๆอยู่เลยเพราะอันนี้มันคือหมากฝรั่งที่ตัวเหนียวๆ
ใช่
เนี่ยดูของบอสดิ
ไส้ข้างในเนี่ยจะหวานมากนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาลองกินไส้กันดูดีกว่าครับเพื่อนๆเหมือนปอบเลย
อืม กันเลยเหรอ
ก็จะกินหัวใจของเจ้า
จกตับเลยเหรอ จกลงไปเลยโอ้โห
โอ้โห
โอ้ ปอบกินหมากฝรั่ง
เอาเพื่อนๆครับมัมคนละคำจากความสำเร็จของพวกเรา
ได้
จัดไปเลยพี่เมย์เอาก่อนเลยโอ้โห
จัดไป ผมผมผม
หัวจุ่ม
อืมบอส
อืมลงไปทั้งจมูกเลย
อืมเราจะกินยังไงให้หมดดีครับ
ไม่มีทางหมดเลย
มาฝรั่งนี้นะครับเราจะสามารถเก็บไว้ได้น่าจะประมาณหนึ่งปีเลยนะครับ
ใช่
มันใหญ่มากเลย
ใหญ่มาก
โอเคตอนนี้คอนโดเราก็ฝนตกนะครับทุกคนนะเพราะฉะนั้นเราก็จะแบบวนไป
ลงคน
จอดด้วยอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ส่งให้กินหน่อย
ลง จะลงคนเดียวเหรอ
ห้ามผมไม่ได้แล้ว หนักจัดนะครับในตอนนี้อันนี้คือแบบน้ำหนักมันเยอะมากน่าจะประมาณ
เฮ้ย
สิบเจ็ดสิบแปดกิโลเลยนะ
อืม ก็แบบกินข้าวเสร็จหยิบมากินหยิบมากินเลยไง
ได้หนัก
มันหนักมาก
หวานโอเคนี่คือหมากฝรั่งยักษ์ของพวกเรา นะครับผมทุกคนชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์ให้แล้วก็ฝากขนมสแน็คแจ็คสองรสชาติในช่วงเจนี้ด้วยนะครับผมกับสแน็คแจ็ครสเห็ดหอมชิราเกะแล้วก็โนริวาซาบินะครับทุกคนนะก็อย่าอย่าไปลืมไปหาเรื่องดีมีประโยชน์กับสแน็คแจ็คในช่วงเจนี้กันนะครับทุกคนหาซื้อที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะจ๊ะโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็หูฝนตก
แต่หนูเล่นน้ำไปเดี๋ยวพี่จะกินหมากฝรั่งเอ
ร้อง ได้เลยเอาเพื่อนๆแล้วอยากให้พี่กินไปผมก็เล่นน้ำไปนะครับบอสไปไหน
ง
ชิวๆรับฝน
ไปครับเพื่อนๆสวัสดีครับผม ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วย